ปกติตามงานทั่วไปก็อาจจะทำไม่ทัน
โอ้
แต่พองานนี้มีเตาเยอะ
ค่ะ ใช้น้ำตาลโตนดแท้เลยนะคะ
ใช่ครับ
หม้อแกงของเรามีทั้งหมดกี่หน้าคะ
อ่ามีทั้งหมดหกรสชาติครับตอนนี้
ค่ะ
ก็จะมีไข่มีเผือกมีถั่ว
ไข่เผือกถั่ว
มีฟักทองชาไทยโอวัลติน
โอ้
แล้วก็มีอีกที่พิเศษอย่างก็จะเป็นน้ำตาลโตนด
น้ำตาลโตนดอืมค่ะค่ะ
ใช่ครับ
แล้วความพิเศษของอ่าขนมหม้อแกงเราเป็นไงบ้างคะ
มันจะมีอยู่สองอย่างนะครับอ่า
ค่ะ
เป็นอาตัวธรรมดาก็จะเป็น ชิ้นละสามสิบห้าสามชิ้นร้อย
ค่ะ
อ่า
ชิ้นละสามห้าสามชิ้นร้อยนะคะ
ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นอ่าหม้อแกงน้ำตาลโตนด
หม้อแกงน้ำตาลโตนด
อ่าหรือเรือที่หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหม้อแกงพรีเมียมจะเป็นถาดละหกสิบใช้น้ำตาลโตนดแท้ครับ
ค่ะ อ๋อ ใช้น้ำตาลโตนดแท้เลยนะคะ
ใช่ครับ
เห็นว่าตัวนี้ขายดีด้วยใช่ไหมขายดีมากๆเลย
ตัวนี้ขายดี ใช่ ปกติตามงานทั่วไปก็อาจจะ ทำไม่ทัน แต่พองานนี้มีเตาเยอะก็
ค่ะ อ๋อ
ยังพอทนอยู่
เห็นว่าเตาเยอะมากเลยข้างหลังนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นว่าเป็นสูตรจากไหนคะเพชรบุรี
เพชรบุรีแท้ๆเลยครับ
เพชรบุรีเลยแล้วเห็นว่าฝอยทองก็ใช้ของเพชรบุรีด้วย
ใช่ของเพชรบุรีทั้งอ่าทั้งหมดครับ
การันตีเรื่องขนมหวานเลยว่าอร่อยแน่นอนเลยนะคะ
แน่นอนเลยครับการันตีแน่นอน
ขายดีมากค่ะทุกคน คนเยอะอะไรขนาดนี้คะโอ้โห